ดูดวงทายนิสัยตามวันเกิด คนเกิดวันที่สาม ท่านคือเพื่อนที่แสนดี คนที่เกิดวันที่สามเป็นคนเฉลียวฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดของคนที่เกิดวันนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง และหากใครทำตามความคิดนั้น ก็จะได้พบกับความสำเร็จในการสรรสร้างสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่เกิดวันที่สามเป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนา จึงเหมาะมากสำหรับงานในตำแหน่งฝ่ายวางแผนและพัฒนา เนื่องจากคนเกิดวันที่สามนั้นนอกจากจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังมักคาดคะเนเหตุการณ์ต่างๆได้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำถูกต้อง โดยสิ่งที่คนที่เกิดวันที่สามสามารถทำได้นี้ไม่ได้ใช้โหราศาสตร์หรือศาสตร์แห่งการพยากรณ์แต่อย่างใด แต่อาศัยความรู้ การใฝ่รู้ และความสามารถในเชิงปัญญาอันแจ่มใสมากกว่า เสน่ห์ของคนที่เกิดวันที่สามอยู่ที่ความเปิดเผย มีความคิดเห็นอย่างไรก็พูดออกไปอย่างนั้น เป็นคนตรงไปตรงมาโดยไม่เกรงว่าผู้ที่ได้ฟังจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อตนเอง หากคนเกิดวันที่สามเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกใจ ก็มักจะพูดออกไปตามความรู้สึก ซึ่งบางครั้งหรือบ่อยครั้งก็พูดแรงไป หรือมีการแสดงกริยาท่าทางที่ทำให้เห็นว่าไม่ชอบใจออกมาอย่างเห็นเด่นชัด สิ่งที่คนที่เกิดวันที่สามชอบมากที่สุดก็คือ การได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนสนิทมิตรสหาย ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่และตรงไปตรงมา โดยสิ่งที่คนที่เกิดวันที่สามชอบพูดคุยมักเป็นเรื่องที่จริงจัง อย่างไรก็ตาม แท้ที่จริงแล้ว คนที่เกิดวันที่สามเป็นคนที่ชอบความงดงามตามธรรมชาติและความแปลกใหม่ ถ้าหากท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่สาม ท่านไม่ควรพาเขาไปท่องเที่ยวในสถานที่เก่าๆ หรือสั่งอาหารที่มีเมนูอาหารเหมือนเดิมมาให้เขาหรือเธอโดยเด็ดขาด เพราะสิ่งเก่าๆขัดกับความคิดที่ไม่หยุดนิ่งของคนที่เกิดวันที่สาม ดังนั้นการใช้ประโยคที่ว่าที่เก่าเวลาเดิมสำหรับคนวันที่สามนั้น จะทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายเป็นอย่างมาก คนเกิดวันที่สามไม่ชอบให้ใครมากำกับให้ทำหรือไม่ให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง และบางทีคนที่เกิดวันที่สามเองก็จะทำตรงกันข้ามกับข้อห้ามหรือคำแนะนำเหล่านั้น เพื่อเป็นการประท้วงเลยก็เป็นไปได้ ในขณะที่คนที่เกิดวันที่สามเป็นคนรักเพื่อนตรงไปตรงมาและจริงใจกับเพื่อน สามารถรับผิดชอบการงานต่างๆได้อย่างชาญฉลาดและสร้างสรรค์ แต่ในความรู้สึกลึกๆภายในที่แท้จริงของคนเกิดวันที่สามนั้นกลับเป็นคนที่ว้าเหว่ หาเพื่อนสนิทไม่ได้ และในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น เพราะมักไม่ค่อยมีใครสนิทกับคนที่เกิดวันที่สามสักเท่าไหร่ ดังนั้นหากท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่สาม จงให้ความจริงใจต่อคนผู้นั้น ขอให้ให้ความรัก ความเอาใจใส่ แล้วท่านจะได้รับน้ำใจตอบสนองอย่างเพื่อนที่แสนดี หรือหากท่านรักกับคนที่เกิดวันที่สาม ท่านก็จะได้เพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคู่ชีวิต